สวัสดีครับ วันนี้เดี๋ยวผมจะพามาเก็บ มะกอกไปกินนะครับ เนื่องจากนี่ มันดกเกินนะครับ ต้นก็เริ่มจะโทรมแล้ว ผมเลยต้องเอาลูกออกบ้างนะครับ ไม่ให้ต้นโทรมนะครับ ดกเกินครับ เดี๋ยวเอาไปกินกันนะครับ ออกลูกทั้งปีนะครับ นี่ก็เริ่มออกดอก เนี่ยครับ ดกมากต้นนี้ เดี๋ยวเก็บกันเลยครับ นี่ครับ เดี๋ยวตัดเลย เดี๋ยวแต่งกิ่งให้ด้วยครับ นี่ ได้แล้วครับ ตัดเสร็จแล้ว นี่ครับ แค่นี้พอก่อน เดี๋ยวกินไม่หมดครับ เหลือเยอะเลย มีทุกกิ่งเลย เดี๋ยวไปทำกินกันครับ เดี๋ยวเรามาปอก แล้วก็ล้างน้ำรอน้ำจิ้มจากคุณเมียนะครับ เดี๋ยวให้คุณเมียทำน้ำจิ้มให้ เดี๋ยวปอกเปลือกล้างน้ำกันครับ ก็เนื้อเหลืองแล้วครับ แต่ลูกไม่ค่อยใหญ่มาก เพราะว่าดกแล้วก็ไม่ได้ใส่ปุ๋ยด้วยนะครับ เนื้อเหลือง ปกติผมก็เอาไปเอามากินบ่อยนะครับ แต่ว่าเอามาทีละลูกสองลูกเอามา อ่า สับสับสับใส่น้ำพริกนะครับ แทนมะม่วงได้เลยนะครับ แต่ดีดีกว่าตรงที่มะกอกมีให้กินทั้งปีนะครับ ก็หั่นล้างน้ำ เอ้ย ปอกเปลือกล้างน้ำแล้วก็หั่นเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ แล้วก็เมียก็ไปคั่วข้าวคั่วให้นะครับ นี่หั่นหอมไว้ให้ แล้วก็เดี๋ยวจะมาปรุงให้ผมลองชิมนะครับ ใส่น้ำตาลก่อนนะครับ นี่เป็นน้ำตาลมะพร้าว แล้วก็น้ำตาลทรายแบบไม่ขัดนะครับ แล้วก็นี่น้ำปลาร้า แล้วก็หอมแดงนะครับ แล้วก็มีพริกป่นนะครับ แล้วก็นี่คือข้าวคั่ว แล้วก็ตามด้วยน้ำปลานะครับ แล้วก็จะคนๆๆให้น้ำตาลปี๊บละลายนะครับ ก็ส่วนผสมเข้ากันแล้วนะครับ เดี๋ยวก็จะใส่มะกอกลงไปเลยครับ ก็เอาลงไปเอาลงไปคลุกเคล้าให้เข้ากัน นี่คนไปเลยครับ ก็กลิ่นหอมมากๆครับ นี่ฟุ้งขึ้นมาแล้ว น้ำลายแตก ก็คลุกเคล้าเข้ากันก็เดี๋ยวจับใส่จานครับ ชิมก็เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาทำการชิมกันเลย ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ยำมะกอกน้ำของเราข้างบ้านนะครับ ที่ไปเก็บกันมานะครับ นี่ จี๊ดแน่นอนครับ เดี๋ยวเราจะมาชิมกันนะครับ อืม นี่ครับ อืม อือหือ เปรี้ยวไม่มาก หอมข้าวคั่ว อืม อร่อยครับ อืม จี๊ด เหลืออีกเยอะเลยอ่ะ ก็ช่วงนี้ไม่ค่อยได้ลงคลิปนะครับสำหรับช่องของเรา แต่ก็คิดว่า จะเริ่มลงให้มากขึ้นนะครับ ก็ขอบคุณสำหรับ คนติดตามนะครับที่เพิ่มขึ้นมากเลยนะครับ ถึงจะไม่เยอะสำหรับ คนอื่น แต่สำหรับผมนี่แบบ เยอะเลยนะครับ แปลกใจเลยนะมาดู ช่องตัวเองนะครับ ตอนนี้ห้าสิบเจ็ดคนแล้วนะครับ มันแบบไม่น่าเชื่อนะ ก็ เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับ เมนูยำมะกอกน้ำของเรานะครับ ก็ ไม่เหลือ ยังไงก็ฝากติดตามช่องทำกินของเราด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ แล้วก็จะมี วิดีโอใหม่ๆลงอีกนะครับ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับ